เรื่องนี้คือบอกเห็นแบบนี้คือถ้าว่า ต้องล้างนะ อันนี้แหละ มือวิ่งไป
ไม่ผมว่ามันเด่นมันออกลังนี้อย่างมันอยู่ลังนี้ถึงมันออกนี้ถึงเด่นขึ้นมานู่นแน่เด่น
เรื่องนี้ เรื่องนี้
เห็นกันว่า
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่เป็นการวางแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหาที่หนีคดีมาเกือบ 4 ปี ของตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปราม และเคยเข้าจับหลายหน แต่ว่าคนนี้วิ่งหนีได้ตลอดครับหนีได้ทุกครั้ง วิ่งเร็วมากตามไม่ทัน ครั้งนี้ก็เลยต้องวางแผนวางกำลังดัก2ชั้นกันหนีมันจริงครับ วิ่งจริง แต่ว่าวิ่งไปชนต่อไปชนกองปราบถูกจับได้ไปดูภาพครับ
อีกครับเลยไหม เลือได้ กลับมานี่
นี่อันนี้อยู่อันเลย
ว่าอยู่นี่มาทำงานแล้ว
เสียตัวเองแค่เรื่องดีวะ ไม่ต้องเดินถูกใจจะได้รับมาทำงานเนี่ย
มันได้บายใจ
จะได้
จะทำไรมันได้กองกันไม่ต้องจะ
ต่อไปเราทำงานแล้วไม่มีใครจะมาถามเราเลยถูกไหม
ว่างอยู่แล้ว
ผู้ต้องหาคนนี้ฉายาตามหมายจับที่ตำรวจเขาเรียกกันคือดำควนโดนอายุ 29 ปีครับ เป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ตามหมายจับของศาลจังหวัดสตูล ถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 64 หนีมาเรื่อยครับ หนีมาเกือบ 4 ปี และทุกครั้งที่ไปจับหนีได้ตลอด ดวงดีด้วยครับ บางทีวางแผนติดต่อให้ไปขึ้นพร้าวครับ ฝนดันตกมาไม่ได้ ดูสิครับ ครั้งนี้กองปราบรู้มาว่าดำควนโดนมาทำงานก่อสร้างอยู่แถวๆหมู่ 8 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองสงขลาครับ ทีนี้ต้องเอาให้ได้ครับ ต้องจับให้ได้ เหนื่อยมาเยอะแล้ว ก็เลยวางแผนวางกำลัง2ชั้นชุดแรกเข้าจับ ชั้น2อยู่รอบนอกห่างไปเป็น100 เมตรครับ เผื่อวิ่งหนี มันจริงครับ วิ่งจริง แต่ว่าวิ่งไปชนต่อ ไปชนกองปราบที่ดักเอาไว้แล้ว วิ่งเข้าเส้นชัยเลยครับ รอบนี้คดีนี้ย้อนหลังกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 64 นะครับ ดำควนโดนซึ่งเดิมเป็นคนหมู่ 2 ตำบลควนสะต้อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลครับ มีอาชีพรับซื้อของเก่า แต่ว่าไม่รู้ไปทำอีท่าไหนครับ ไปเอาเหล็กจากโรงงานไปขายครับ
รออาจารย์ไหม
เจ้าของตามมาทันก็เลยวิ่งหนีครับ หนีตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หนีมาเกือบ 4 ปี วิ่งหนีได้ทุกครั้งที่ตำรวจไปจับ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีวันนี้ครับ วันที่รอคอย วันที่ถูกจับ
นี่อันนี้อยู่อันเลย
ว่าอยู่นี่มาทำงานแล้ว
เสียตัวเองแค่เรื่องดีวะ ไม่ต้องเดินถูกใจจะได้รับมาทำงานเนี่ย
มันได้บายใจ
จะได้
จะทำไรมันได้กองกันไม่ต้องจะ
ต่อไปเราทำงานแล้วไม่มีใครจะมาถามเราเลยถูกไหม
ว่างอยู่แล้ว
เหมือนที่พี่ๆตำรวจกองปราบบอกดำครับ ไม่เป็นไรน้องให้มันจบจบไปออกมาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ต้องหนีอีกแล้ว ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยดิจิตัลมั่ง ได้เบี้ยน้ำท่วมมั่ง ได้เลือกสจมั่ง เลือกอบตมั่ง เลือกนายบ้านมั่ง เลือกสสมั่ง พอได้กินเลย <laughs> ไม่ต้องวิ่งหนีให้เหนื่อย
เนี่ยจับไปดิจับไปดิ เดี๋ยว